พ่อแม่ มันจะแม่จังไหนบาทบาทบาท
เอาสิโอ้ยเป็นบาทแม่บาทนี่คือบาทแท้
โอ้ ย โอ้โลกเท่เลขแล้ว
แม่ก็เห็น
บาท
ผู้ใดใส่
เอาต้องขอไปใส่ จะออกไปคือบาท
บาทผู้ใดใส่ถุงดำถุงขยะแม่
โอ้ยของหลวงพ่อแหม นี่แม่นี่แม่บาทแม่ ไม่เป็นขยะที่ไหน เรียบร้อยไม่ถึงว่าอ่านวัด อย่าไปแพงเงิน ว่าเราจะขยะมากลางเดินคะ
บโลเรื่องเลยบโลเรื่อง
พูดไปไทยนางเอกผมก็ไทยตลกมางาม
นี่นางเอกเนาะเออเบ๊ปากวัดมือ
มางาม มางามดอกปืนกับไม่ได้ใส่ดอกสุดนี่ ปืนก็ไม่ได้ใส่ค่ะ
เอาไว้บ้องค้างก่อนนะ
ปืนก็ไม่ได้ใส่ค่ะ
เออยังเกาะ ได้ไหมว่าก็สวยคนว่าคนอยากใส่คนมาจีบเขา
งามมือเดียวค่ะมือไปใส่
มา
เอาบ้านทางก้อนหาทางสุด ว้า โอ้ชุดเนี่ย
จริงๆมันสิมาเมืองเปิดวงจ่าว่าท่าน
ชุดเพิ่งมาวันนี้
ได้ค่ะ
มาน้องก้อยชาลินีนะครับ
ไม่คือวันนั้นอ่ะมันสลวนเพราะว่าเราจะถอดสองอันใช่ไหมทั้งชุดทั้ง
อลังบ่ค่ะ อันนี้อันนี้คือน้องปลานะคะนี่
น้องป่า ไก่ต้นป่ะ ปลาอ่อนซ้อนน้องก้อยนะครับ
มันดีๆมันบอลอะไรแดนเซอร์มันสลวนไง
เดี๋ยว
อันนี้เป็น
เรียก เอา
อ่าชุดเปิดตัวนะคะ
ไงนะครับ
วันเปิดวงไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่า ชุดเพิ่งมานะคะ ชุดเพิ่งมาวันนี้ชุดเพิ่งเสร็จ
แต่ว่า ชุดเท้าน่ะสองมือได้แล้วเขาต้องมีปีกมาให้เลย
สวยมากค่ะ แต่แบบ นั่งเอกสิไว้บนเนาะตัวน้อยๆแล้วแบบ มันหนักมากนะคะ หนักมากจริง เพราะว่าผู้ใส่ให้ก็หนักค่ะ ก็รอดูว่านางเอกจะ <laughs> นางเอกว่ายางลงได้บ่
คนพูดน้อยๆแล้วกับผมพูดไงเนี่ย
ว่าเห็นคนมาเห็นแต่กระโปรง
อลังการมากนะครับเป็นกำลังใจให้น้องก้อยชาลินี
ขอบคุณครับ นี่คือทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ มื้อนี้ดีอกดีใจหลายกับหมอลำสายบุญมาขอพี่มาน้อง
ไปได้ปะค่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ทาง วัดหนองไผ่
ต้องค่อยๆทีละนิด
ครับขอบทุกบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
ระวังนะคะ
ชุดนี้ประมาณสามสิบโลได้
พี่น้องมาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยครับเป็นไงพ่อ
ครับ ครับผม
โอ้พ่อแม่พ่อพี่หลอด
น่าฟัง อ่ะ
ขึ้นได้ปะค่ะ
ก็อยากใส่เวลาหลายครับผมในในห้องก็มาหอดแล้วครับผม
อืม
มาเอาบุญเอากุศลรวมกันวันนี้เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์
โชว์นี้นะคะอยากให้ อยากให้ทุกคนติดตามแห้งค่ะมีกราฟิกนำเนาะ
ร่วมกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมเป็นพาป้าอีกต้น
แบบเลิศ
ย่างสียืนตรงข้อมูล
หนึง ครับวันที่
<laughs>
สิ ผ้าพี่ผ้าน้องเชิญ
ทีมงานสาวลำเพลินโชว์ขอเป็นสะพานบุญ
เดี๋ยวจะ ถ่ายอ่าเบื้องหลัง
บอกบุญกับพี่กับน้องผู้มาฟังร้องฟังลำนะครับคนว่าบุญบุญนี้บ่มีไผต้องแจกของแม่ออกได้คือไม่ว่ากลาง
โชว์นี้ให้ทุกคนดูนะคะว่า เป็นอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
บ่เป็นเพราะ
โชว์ นำพามิรักแฟนเพลงผ่านพ้นเรื่องสัมพันธ์กับอีกหนึ่งนางเอกสาวประจำทีมงาน
ตอนนี้คือคน คน เยอะมากเลยนะคะตอนนี้แบบ
ผู้มีฉายานามว่า นางเอกสาวตุ๊กตาบาร์บี้
แน่นมากนะคะ
รอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับนางเอกสาวก้อย ชาลินี ฝากนางเอกสาวก้อยชลนีไว้ในความเมตตา
ขอเสียงคนมักหมอลำได้แล้ว อ่าขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้มาให้กำลังใจนะคะ ฝากไว้อีกจักคณะหนึ่งในเด้อค่ะ โอ้หลายใหญ่ค่ะคุณพี่น้องขาวมวนกันต่อจ้า ฝันของอายมีไผเป็นนางเอกไปเนาะ
สดข่าวสดดี นางเอกสาวตุ๊กตาบาร์บี้ก้อยชาลินี
ก็มาให้ยังให้น้อได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่สุดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนงามที่เต็มใจ ถามซื่อๆดอกว่า น้องรู้ดีว่าเหลือคนไม่อายถึงจะจนแต่เป็นคนละของอายเพื่อน้องสิได้ เป็นนางเอกอายบ่
กูเสียสองหมื่นหมดเลยว่ะ ไปวันนี้เจอกันโอ้วันนี้สุดยอดมากเลย วันนี้สุดยอด พอเธอโชว์เธอจบผู้คนปรบมือกัน
อุ้ยดีใจนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คนลุก คนลุกเลย
ยืนทั้งเหนียลมมันแห้งแหม่เกือบมันลม
เออ บอก
ดีก็จับอันควักมือหา
ดีแต่ผู้ใหญ่เนาะ
พี่แดนเซอร์แมนค่ะ
คนผู้ใหญ่หลายลมพัดเลยสิลม
ลมผ่าน เอาวันนี้ปังๆวันนี้สองร้อยเจ็ดสิบโลแล้วเนี่ย นิดเดียวนอนใช่ไหม
ไป ไหมคะ
ฮะ
ไปไหมนี่
ไปจนจบสิบวัน
เลิศ
ไปจนจบสิบวัน
เลิศเลิศค่ะ
ไปเจอกัน
จ้า
พักผ่อนค่ะ
ค่ะ สิไปน้ำบ่นอนี่
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
อุ้ยมื้อนี้เลิศแห้งบ่ได้ไปถ่ายคลิปไผเลยเมียื
อ ม
แต่สนุกมากนะคะ วันนี้ก็ดีใจเสียงตบมือหน้าเวทีเพิ่นตบมือให้ดีใจหลาย แบบทั้งห้องทั้งอันนี้นะ
อือหือ
แล้วก็มื้อนี้พี่น้องโคราชก็ มาให้กำลังใจหลายนั่นล่ะเว้าอีกก่อน อู้ คือจั่งหมูกระทะนี่ล่ะ
ข้างหน้าหรือเปล่าคะ
รถอยู่ไส
รถที่พูดเหมือนค่ะ
ป๊าด เพิ่นก็อยู่นำเราจนสอดแจ้ง ไปถูกบ่ล่ะน้ำบ่